อืมสวย อืมเด็ด อยากได้
คุณแบงค์กำลังเข้าแอปหาคู่อยู่เหรอคะ
ครับ อ๋อเปล่าครับไม่ได้หาคู่ครับพอดีหารถมือสอง krungsri the coach คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้เราตอนนี้อยู่กับโค้ชโลกโค้ชเมย์สวัสดีครับก่อนอื่นเลยอยากให้พูดถึงภาพรวมของตลาดรถมือสองครับเป็นไงบ้างครับ
รถมือสองในปัจจุบันเนี่ยผู้บริโภคได้หันมาสนใจมากขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีเสน่ห์บางอย่างของรถมือสองนั่นคือเรื่องอันดับแรกที่เห็นได้ชัดก็คือเรื่องของราคานะครับราคาที่ถูกกว่ารถมือหนึ่งนะครับรถเนี่ยถ้าเราไปดูปุ๊บเราชอบเนี่ยเราสามารถที่จะรับรถกลับบ้านได้เลยเราจ่ายตังค์ปุ๊บเอากลับบ้านกลับบ้านได้ไม่ต้องรอนะครับรถอาจจะรถมือหนึ่งอาจจะต้องมีการรอรถบ้างนะครับ
ครับ ไม่ต้องรอ จริงครับ
นะครับแล้วก็เรื่องของความหลากหลายในในเรื่องของยี่ห้อรุ่นนะครับเราอยากได้รถสีอะไรแต่งยังไงนะครับชอบอะไรคันไหนเราก็ซื้อกลับมาได้เลยนะครับ
คือบางทีแต่งแล้วแล้วดันถูกใจแล้วเป็นรถมือสองราคาก็
ครับ ใช่ครับ คุ้มค่าครับใช่ครับ
หายไปส่วนหนึ่ง แล้วก็แต่งมาแบบถูกใจก็มีเหมือนกัน
ครับ ใช่ครับบางทีเรามี budget มีเงินเท่านี้เราก็สามารถที่จะไปซื้อรถนะครับมือสองที่มี
ไซส์ใหญ่ขึ้น
ไซส์ใหญ่ขึ้นใช่ครับ
อ่าเนอะใน budget เท่านี้ถ้าเป็นมือหนึ่งก็อาจจะได้ไซส์ที่เล็กลงมาอีกอย่างที่อยากจะถามโค้ชเมย์แล้วกันครับเรื่องของ
นะครับ
ออนไลน์เนี่ยอย่างแบบเมื่อกี้นะฮะน่าจะเป็นแบบพฤติกรรมของคนยุคปัจจุบันนี้เนอะในการแบบดูรถผ่านแบบออนไลน์มากขึ้น
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเอ่อเรามองว่ามันเป็นเทรนด์ด้วยอะค่ะ เพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่อะค่ะ เขาก็มีพฤติกรรมการซื้อของผ่านออนไลน์อยู่แล้ว
ใช่
ซึ่งตรงนี้ค่ะกรุงศรีออโต้เราได้เล็งเห็นนะคะ แล้วก็ร่วมมือกับ partner นะคะ ชั้นนำของไทย ไม่ว่าจะเป็น วัน ทู Car Car for Sure หรือว่าเต็นท์รถมือสองที่เป็นคู่ค้ากับกรุงศรีออโต้อยู่แล้ว
นี่คือ partner อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็รวบรวมรถนะคะ มีมากกว่า เจ็ดหมื่น คัน เพื่อให้ลูกค้าได้เลือกกัน
มันมันต้องต้องโดนสักคันแหละฮะ <laughs> ถ้ามีเจ็ดหมื่นคันขนาดนี้เราพูดถึงชื่อ
ใช่ถูกต้องเลย ค่ะ
partner มานี่คือแบบชั้นนำระดับประเทศเลยนะฮะ
ใช่เป็นเจ้าใหญ่ๆทั้งนั้น
โค้ชเมย์ครับเรามีฟีเจอร์ทีเด็ดอยู่นะครับ
อ๋อใช่
ยังไม่หมดเหรอฮะ
ยังค่ะ จริงๆแล้วในแอปพลิเคชันของเรานะคะ สามารถค้นหาจากประเภทของรถ แบรนด์ แล้วก็โมเดลนะคะ รวมถึงพวกช่วงราคา แล้วก็ภูมิภาคด้วย ซึ่งเรามีฟีเจอร์นะคะ ที่เป็นตัวกรองช่วยในการค้นหารถได้อย่างละเอียดนะคะ สามารถค้นหาเลขไมล์จากน้อยไปมากนะคะ รถปีใหม่ไปเก่า แล้วก็ราคาต่ำไปสูงด้วยค่ะ
โอ้โหก็คือมีฟิลเตอร์
ถูกต้อง
แล้วก็กรองได้อย่างละเอียด
จริงๆเราได้เชื่อมต่อกับระบบขอสินเชื่อด้วย เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็จบในที่เดียว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเลือกซื้อรถแล้วก็ขอสินเชื่อไว้ในแอปเดียวค่ะ
โอ้โหงั้นคือรวมไม่เลยแปลว่าไม่ต้องไม่ต้องออกไปไหน
ใช่ค่ะ ไปหาจากที่อื่นแล้ว
ไม่ ไม่ต้องออกไปไหนที่นี่คือไม่ต้องไปที่เต็นท์เองด้วย
ใช่
ก็ดูผ่านมือถือ
สะดวกสบายค่ะ
ขอสินเชื่อก็จบในนั้น
ถูกค่ะ สามารถเลือกรถแล้วก็เปรียบเทียบดู จะได้ไม่ต้องไปดูหลายๆเต็นท์ค่ะ
ดีมากเลยนะฮะเนี่ยที่ที่โค้ชเข้ามาทักว่าผมดูสาวอยู่หรือเปล่าจะได้ย้ายมานี่เลย Go by กรุงศรีออโต้แอปพลิเคชันและขออนุญาตถามเรื่องการขอสินเชื่อครับมีคำแนะนำอะไรไหมฮะเพื่อจะได้ขอสินเชื่อได้แบบได้รับการอนุมัติไวๆหลายๆคนน่าจะอยากรู้
ได้เลยครับเรามีขั้นตอนง่ายๆนะครับ อันดับแรกเลยครับกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวนะครับและในส่วนของค่างวดเนี่ยเราต้องลองคำนวณดูนะครับมันไม่ควรที่จะเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเรานะครับลำดับต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่อยากที่จะประเมินวงเงินสินเชื่อเบื้องต้นนะครับสามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบความสามารถในการผ่อนชำระได้นะครับที่กรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ทนะครับผมและถ้าท่านมั่นใจนะครับเรื่องของการผ่อนชำระเรียบร้อยแล้วนะครับเราสามารถที่จะไปขอสินเชื่อผ่านอะไรครับโค้ชเมย์
สินเชื่อยานยนต์ดิจิทัลค่ะ
ซึ่งเราจะรู้ผลอนุมัติภายใน สามสิบ นาทีครับ
เร็วมาก ก็ฟังขนาดนี้แล้วนะฮะ ต้องมีแล้วกับ Go by กรุงศรีออโต้ Application บอกคุณผู้ชมเหรอฮะ เปล่าฮะ บอกตัวเองนี่แหละฮะ แหม เมื่อกี้ก็ไถผ่าน Google อยู่นั่นน่ะ เจอนี่เข้าไปนะฮะ จบเลย Go by กรุงศรีออโต้ Application วันนี้ขอบคุณโค้ชโดกับโค้ชเมย์ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใครที่ยังไม่ได้ subscribe ฝากกด subscribe กันด้วยนะฮะ กับ krungsri the coach คิดไม่ออกเดี๋ยวตอบให้ รวมถึง krungsri Simple ทุกช่องทางครับ ทั้ง Facebook แล้วก็ YouTube วันนี้เราทั้ง สาม คนไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ